สวัสดีครับ ครับวันนี้มาติดตั้งงานที่อ่างศิลานะครับ ตอนนี้ก็เราติดตั้งไว้ก่อนแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ วันนี้ก็มาเก็บรายละเอียดให้กับลูกค้า ก็คลีนทำความสะอาดนะครับ ชุดนี้เป็นบานเลื่อนแบ่งสี่เฟรมดำเฟรม ยู พี วี ซี นะครับ แล้วก็ระบบล็อกก็จะเป็น Multi-Lock นะครับ การเลื่อนไหลนะครับ เลื่อนไหลดี ไม่ติดขัดนะครับ smooth ดีฮะ ครับ ต้องต้องอใช้มือเบรกเอาฮะ มันค่อนข้างจะจะลื่นฮะ โอเค ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนแบ่งสีนะครับเฟรมดำกระจกเขียวนะครับผมของบริษัทใช้กระจก จะเป็นสเปคกระจกหกมิลลิเมตรนะครับก็เป็นรูปแบบทั่วๆไปหลายๆที่ก็จะทำรูปแบบ บานหน้าบ้านบานหลักหรือบานเมนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทำเป็นบานเลื่อนแบ่งสี่ฟิกซ้ายและฟิกด้านขวา นะครับผม ครับเดี๋ยวมาดูงานนะครับว่า ชิ้นงานนะครับ ของเราก็ติดตั้งงานประมาณนี้ครับอ่าตรงนี้ช่างยังไม่ได้ทาสีบัวนะครับผมไม่มีอะไร ตอนนี้เราก็เก็บงาน มือจับมันมืดนะฮะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ อ่ามือจับสวยงามนะครับ